ครับแต่ว่าเป็น เอ็น วาย Smart Wheel เป็นวงล้อจังหวัดอัจฉริยะที่ต้องขับเคลื่อนไปสู่เป้าหมายอย่างที่ผมว่ามาแล้ว
ผู้นำเสนอต่อไปนะครับในส่วนของสลอเราเนี่ยนะครับที่ดำเนินการให้จังหวัดนคร
นายกจะหมุนไปได้เนี่ยก็คือต้องมีถนนที่ดี นะครับ
ประสานกันนะครับโดยการที่แบ่งแยกกันเลยว่าใคร
งานเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งตู้ เอ็ม พี เอ็ม ตรงนี้นะครับมันเป็นตู้บริการเด็ก
การตัดสินใจที่ดีแล้วเนี่ย จะทำให้
ของวิทยากร ที่อบรมทั่วไปนะครับให้สามารถชม
ครับนายอนุรักษ์ ประคำแหงครับโรงเรียนอุบลราชกัญญาราชวิทยาลัยครับ นางสาวอรพันธ์บัวผิงครับวิทยาลัยเทคนิคนครนายกครับ นาง นายธนบู นายประมวลปานเขาแดงครับผู้ซึ่งเป็นโรงเรียนต้นแบบในโครงการนครนายกจังหวัดอัจฉริยะครับ
นครนายกนี่เป็นเครื่องแท็บเล็ตนะครับร้อยเครื่องแรกที่เข้าสู่ ประเทศไทย องค์กรในการขับเคลื่อนต่อไปนะจะมีองค์กรในเด็กตรงนี้นะครับ สามสิบวันมาขับเคลื่อนไปอย่างจังหวัดอัจฉริยะต้นแบบอย่างแท้จริง ไปรับกำนันผู้ใหญ่บ้านนะ ยังยัง